สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้โอกาสมา test เจ้า Mercedes-Benz E-Class 2021 ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว Minor Change และที่เราได้มาก็เป็นเกรดอวันการ์ดครับ ราคา 3.19 ล้านบาท เดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สำหรับจุดประสงค์วันนี้เนี่ยเราก็จะได้รีวิวการขับขี่ของเจ้าอวันการ์ดเป็นหลักนะครับผมพร้อมมีน้ำจิ้มเป็นรีวิวขับเจ้าดีเซลให้นิดหน่อยด้วย ส่วนหน้าตาภายนอกเนี่ยที่เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยด้านหน้าก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ คุณได้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยที่มีโหนกสองข้างเหมือนรถ AMG ทำให้ข้างหน้าเนี่ยดูมีมิติมากๆเลยครับผม และไฟเนี่ยไฟใหม่ก็อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ถ้าใครยังติดใจกับ 2 เส้นแบบรุ่นที่แล้วก็อาจจะยังไม่ชอบตัวนี้ คิดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะยังจืดไปเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ที่ไม่จืดแน่ ๆเลยครับ ก็คือตัวหลอดไฟด้านในครับผมที่มี หลอดไฟ LED อยู่ด้านใน แล้วก็มี reflector อยู่ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหบอกเข้ามาครับ มองเข้าไปเนี่ยดูมีมิติมากๆเลยฮะและกระจังหน้าใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกัน เมื่อเทียบกับ รุ่นที่เราแล้วมาก็ถือว่ามีความดุอยู่บ้างแล้วก็มีโครเมียมเดินเป็นเส้น ให้ดูมีคลาสมีความหรูขึ้นมาด้วยนิดหนึ่งครับผม ทีนี้เนี่ย ตัวดาวตัวนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามีเรดาร์อยู่ แต่ว่าไม่มี Adaptive Cruise นะครับ จะเป็นเรดาร์ในส่วนของระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเท่านั้น อ่ะแล้วลองมาดูด้านล่างกันบ้างก็เราก็จะเห็นว่าก็มีเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันนะครับผม และไอช่องลมตรงนี้เนี่ยก็น่าเสียดายมากๆที่เขาไม่ได้ปล่อยให้ลมผ่านเข้าไปนะครับ ด้านล่างเนี่ยตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ย front lip ก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน แต่สำหรับไฟหน้าเนี่ยต้องเตือนอย่างนะครับว่าในตัวดีเซลและตัวอวันการ์ดเนี่ยไม่ได้เป็น multi beam LED ไม่สามารถปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติได้ แล้วก็ไม่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยหรือว่าปรับเพิ่มลดแสงเข้าไปในโค้งได้นะครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องล้อในตัวอวันการ์ดครับก็อ่ะไม่เป็นไรครับเป็นตัวเริ่มต้นได้เป็นล้อขอบ 18 แต่ทีนี้นะครับด้านในก็ไม่ใช่ชุดแต่ง AMG นะครับจานเบรกเนี่ยจะไม่มีการเจาะรูมาให้ ทีนี้ล้อ 18 แล้วผมรู้สึกยังไงก็ล้อ 18 เนี่ยก็อาจจะดูโย่งๆนิดนึงไม่ค่อยเต็มในตัว AMG ตัวดีเซลเนี่ยมีลายล้อที่บอกว่าก็ค่อนข้างสวย แล้วก็ในตัว AMG Dynamic ที่เป็น plug-in เนี่ยลายล้อ 19 ก็ยกมาจาก S-Class เลยครับผมสำหรับด้านหลังเนี่ยที่เปลี่ยนชัดเจนเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟท้ายครับผมที่ปัจจุบันเนี่ยหลอดไฟหรือโคมไฟเนี่ยกินเข้ามาในฝาท้ายเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เนี่ยถามว่าดูดีขึ้นไหมก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่า taste เนี่ยอาจจะต่างกับรุ่นที่แล้วนิดนึง รุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีเพชรพลอยประกายอยู่ภายในหลอด แต่อันนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาจับเจ้าตัวหลอด LED เนี่ยมาเรียงกันเป็นมิติซะมากกว่า ก็ใครชอบไม่ชอบเนี่ยก็แล้วแต่ taste แต่ละคนเลยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก็ดูดีเหมือนกัน ทีนี้อ่ะตัวด้านล่างก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากครับผม มีปลายท่อออกคู่ แล้วก็ไม่ได้เป็นท่อหลอดนะครับ เป็นท่อจริง ทุกรุ่นมี keyless แต่เหมือนคันนี้จะไม่มีเตะเปิด ก็เลยไม่ชัวร์ว่าคันอื่นจะมีเตะเปิดไหมเลยขอเช็คดีกว่า เฮ้ยมันไม่มีจริงๆนะเนี่ยจริงปะเนี่ย เวล มันไม่มีอ่ะ สำหรับพื้นที่สัมภาระนะครับผมก็ในทุกรุ่นก็จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า และก็สามารถตั้งความสูงของฝาท้ายเวลาเปิดเนี่ยได้ใน Infotainment เลยครับ แต่ว่าในอวันการ์ดเนี่ยจะไม่ได้ปุ่มล็อกนะครับผมเวลาที่ฝาท้ายปิดลงมาแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องหยิบกุญแจขึ้นมาล็อกรถซ้ำอีกทีหนึ่งในตัวดีเซลกับในตัว AMG Dynamic เนี่ยจะไม่มีปัญหานี้นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลัง ก็ถามผมตรงๆนะผมว่าก็ค่อนข้างน่ากลัวครับเพราะว่าแบตเนี่ย กินมาค่อนข้างเยอะแล้วใน C-Class ผมจำได้ว่า Product Expert ของ Benz เนี่ยเคยบอกผมว่าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ แต่อันนี้เนี่ยผมยังไม่เคย test เจ้า E300e จริงๆหรือว่าถ้าใครมี E300e รุ่นที่แล้วเนี่ยสามารถพูดกันได้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าเก็บของ ว่าเก็บถุงกอล์ฟเนี่ยเก็บกันพอหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็สำหรับนักกีฬาก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับแต่ว่าใช้ชีวิตประจำวันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่า คันนี้นะครับ แต่ว่าที่ดีครับ คันนี้สามารถพับเบาะได้ครับผมก็ดึงสลัก1 2แล้วก็ก้มไปดันได้ครับ แต่ทีนี้ ยังไงก็ตามครับผมคิดว่า shape ของมันเนี่ยค่อนข้าง awkward เพราะว่า มันลงไปใช่ไหมฮะ แล้วขึ้นเป็นเนิน แล้วก็ลงไปข้างล่างอีกทีนึง
อืม แล้วตรงนี้มัน อย่างนี้ด้วย
ใช่ แล้วเพดานเตี้ยด้วยครับ ก็ของหนาๆเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าจะเก็บได้หรือเปล่า แล้วเข้ามาดูด้านในของเจ้า E-Class นะครับผมก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ยกเว้น 2 อย่างครับผมที่ชัดเจนมาก ๆ เลยคือ 1 ฮะพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยเนี่ยทุกรุ่นก็หุ้มหนังนาป้านะครับ แต่ว่าตัว AMG Dynamic เนี่ยจะได้เป็นท้ายตัดแล้วก็เป็นก้าน 4 ตัวเป็นยานอวกาศ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็น V shape แทนนะครับผม ซึ่ง grip ของพวงมาลัยในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าหนักแน่นดีมาก ๆ นะครับผมเวลาจับแล้วมันเต็มไม้เต็มมือเต็มไม้เต็มมือดีครับผมชอบ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบเลยเนี่ยก็คือ control มันอยู่ค่อนข้างเฉียงเข้าไป ตรงกลางครับผมทำให้เวลาถ้าเราเลื่อนปุ่ม touchpad อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเอื้อมเข้าหายากกว่ารุ่นที่แล้วนิดนึงด้วยอันนี้ผมว่าเขาเอาดีไซน์นำฟังก์ชันนะครับผมในจุดนี้ แต่ว่าเรื่อง paddle shifter เรื่องการ grip การจับเรื่องตำแหน่งอะไรเงี้ยครับถือว่าโอเคมากๆครับตรงนี้ผมก็ค่อนข้างชอบ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ชัดก็คือตัวนี้ฮะ infotainment ได้เป็นระบบใหม่ครับผมก็ ควบคุมผ่าน touchpad แล้วก็สามารถใช้ touch screen ประกอบไปด้วยก็ได้เวลาคุณอยากพิมพ์ตัวอักษรอะไรเข้าไปนะครับ จะเร็วกว่ามานั่งหาตัวอักษรใน touchpad ครับผม แต่ที่จะเป็นปัญหาของทุกคนเลยเนี่ยก็คือเรื่อง วัสดุ trim ที่เขาใช้นี้ครับผมที่เป็นเหมือนจะเป็นลายอลูมิเนียมสานนะฮะ ซึ่งเวลาแสงแดดตกกระทบแล้วเนี่ยมันจะแสบตามากๆเลยฮะ แต่เวลาผมลองนั่งตัวดีเซลที่เป็นลายเหล็ก brush ธรรมดา หรือว่าตัว AMG Dynamic ที่เป็นลายไม้เนี่ยจะไม่มีปัญหาตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครกลัวแสบตาเนี่ยเอาคันนี้ไปลองขับดูก่อนนะครับว่าไหวไหม เข้ามาขับเจ้า E300e นะครับ อ่ะ สเปคก่อน 320 แรงม้า 700 นิวตันมิเตอร์ เกียร์ 9 สปีดครับผม แบตเตอรี่ 13.5 กิโลวัตต์ ก็เอานะครับ ความรู้สึกการขับนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ยังเป็น E-Class อยู่ คือ character เนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆ สบายๆ ได้ไม่มีปัญหาขับเร็วก็ได้ด้วยครับ แล้วก็เรื่องเครื่องตัวนี้ครับก็ทำพละกำลังเพิ่มขึ้นด้วยจากเดิมใน E350e 286 แรงม้าเป็น 320 แรงม้า แล้วก็มันก็ทำกำลังเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยฮะ เดี๋ยวขอลองเหยียบนิดนึง 2 1
<laughs> เมื่อกี้ถึงอย่างแรงเลย
พอละร้อยละ ก็สำหรับเรื่องเครื่องนะครับ ก็แรงกว่าของเก่าระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเดิมเนี่ยใน E350 ได้ 286 แรงม้า แต่ตอนนี้เราได้เป็น 320 แรงม้าแล้วเนี่ย ก็ถือว่าแรงขึ้นมาก ๆ เลยครับผมก็ ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงกว่า BMW พอสมควรครับ แล้วก็ ในทางตรงเนี่ย เราก็ได้ลองออกตัวกันแล้ว ก็รู้สึกว่า <laughs> ถือว่ามันดึงแรงมาก ๆ เลยนะฮะถ้าเกิดใครตามหาความแรงเนี่ย คันนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่พอสมควรเลยครับผม ก็พวงมาลัยก็รถหรูครับ ถือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรโดดเด่น นิ่มๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าด้านมาก คันเร่งก็ไวดี เสียงเครื่องก็แอบเพราะนะครับผม แล้วก็เบรกเนี่ยก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไร แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเจอปัญหาอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็น มันจะเป็นไปได้ไหมว่า รถคันหนึ่งเนี่ยข้อเสียของมันก็คือรถอีกคันหนึ่งก็คือเจ้าซีรีส์5ครับผม ก็ถ้าใครกำลังถามหาช่วงล่างที่หนึบแน่นเกาะแล้วก็สบายได้ด้วยกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะชอบช่วงล่างของ BMW มากกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากให้ช่วงล่างของเจ้า E-Class ซับแรงกระแทกดีอยู่นี้เนี่ยก็คงอาจจะต้องไปเล่นเป็นตัวดีเซลแล้วครับผมเพราะว่า เอาไงดีอะคือ มันไม่ต้องแบกรับน้ำหนักตัวรถมากขนาดนี้ มันก็เลยจะรู้สึกเนียนกว่านิดนึง ใน bump หรือว่าในโค้งด้วยเหมือนกันฮะ ตอนนี้ใน E-Class เนี่ยเราไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ในเชิงของ Radar Assist และการ Radar Safety เนี่ยยังมีในเรื่องของระบบ Blind Spot Assist หรือว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเนี่ยเรายังได้อยู่ แต่ว่า Radar Assist เนี่ยอย่างพวก Lane Keep Assist Lane Departure Warning Adaptive Cruise Control ตอนนี้ E-Class ทุกรุ่นถูกยกออกไปหมดเลยนะครับผม
เราแปลกใจมาก ๆ ที่ E-Class ใหม่ ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ติดตั้งมาให้ เราเลยเข้าไปถาม Mercedes-Benz Thailand ว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราได้คำตอบมาก็คือในประเทศเม็กซิโก ออสเตรเลีย และประเทศไทย ตัวระบบพวกนี้กำลังถูก Optimize อยู่ แต่ในอนาคตของ E-Class ในบ้านเราจะได้รับการติดตั้งระบบพวกนี้เข้ามาอย่างแน่นอนครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ระบบพวกนี้ยังมาไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้ BMW Series 5 ตัวท็อปที่ราคาเท่ากับ E-Class ตัวท็อปเป๊ะๆเลย มีติดตั้งระบบพวกนี้มาครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ รวมทั้งยังมีระบบเลี้ยวล้อหลังด้วย ก็ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับระบบอะไรพวกนี้ ตอนนี้ BMW Series 5 ตัวท็อปจะตอบโจทย์ของคุณมากกว่านะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตัวดีเซลหรือว่าตัว Avantgarde เนี่ย ตัว Avantgarde ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณกำลังพลาดอะไรครับ เพราะว่าคุณได้จอเป็น จอ full digital แล้วไม่เหมือนรุ่นที่แล้ว แล้วก็อาจจะแบบว่ามีชุดแต่งด้านนอกนิดหน่อย คุณไม่ได้พลาดอะไรไปครับ ถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัว AMG นอกจากว่าอยากได้รถที่มันดูชุดแต่งดูหนุ่มขึ้นจริง ๆ แล้วก็ล้อก็ใหญ่ขึ้นลายสวยขึ้น อันนี้ไม่เถียง แต่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงของซีรีส์ยางก็อาจจะทำให้ขับ แข็งขึ้นนิดนึง แต่ก็คงไม่ได้เปลี่ยน character ตัวรถไปครับ เพราะว่าโดยสเปคทุกอย่างทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกันเด๊ะๆกับ Avantgarde นะครับผม
สำหรับหน้าตาก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่ในโมเดลนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาทำความรักกับมันนิดหน่อย ไม่ใช่รักแรกพบอย่างแน่นอนครับ โดยรวมตัวระบบ Plug-in Hybrid ได้รับการปรับปรุงในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้ระยะทางไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ 50 กิโลเมตรครับ ไปกับออฟฟิศเนี่ยเหลือเฟือเลยครับ ส่วนในการขับขี่แบบปกติก็จะได้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แต่ตัวเครื่องยนต์และตัวระบบไฮบริดเนี่ยแรงขึ้นระดับใหญ่ๆเลยครับ ข้อเสียของมันก็คือตัวแบตเตอรี่จะกินพื้นที่สัมภาระด้านหลังไปนิดหน่อย แต่ข้อดีของ E-Class ก็คือเขายังสามารถพับเบาะได้ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องขนของชิ้นใหญ่ๆ และสำหรับตัวเริ่มต้นอย่าง E 300e Avantgarde น่าใช้ขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว E 350e อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ระบบ MBUX ตัวใหม่ล่าสุด รวมถึงระบบ Full Digital Cockpit ที่ในเจนก่อนหน้านี้เราไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับ E 300e Minor Change ตัวนี้ก็คือเรื่องของราคาครับ ราคาเปิดตัว E 350e ตัว Avantgarde เนี่ยอยู่ที่ 3,540,000 บาท ตอนนี้ E 300e ที่ใหม่กว่า สดกว่าในรุ่น Avantgarde เปิดตัวอยู่ที่ 3,190,000 บาท สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ